สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะครับ เราไปดูการจ่ายค่าไฟเพื่อให้ได้เงินคืนกันนะครับ ว่าทำกันยังไงนะครับ จ่ายค่าไฟให้พ่อกันนะครับ วันนี้ไปดูตัวอย่างกันเลย อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าแอป Shop Genius ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาที่ร้านค้านะครับ ผมนี่นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ค่าน้ำค่าไฟนะครับ แล้วก็อ่านรายละเอียดนะครับ แล้วก็กดยอมรับเลยนะครับ ผมกดซื้อสินค้าเลย เราก็กด back กลับนะครับ ผมเพื่อไปหน้าหลักครับผม หลังจากนั้นนะครับมานี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จ่ายบิลดีลออนไลน์นะครับ ผมแล้วก็เก็บคูปองก่อนเลยครับนี่นะครับ เก็บก็คือเก็บคูปองของ Lazada Wallet นะครับ แล้วก็ของ True Money นั้นนะครับ ถ้าเกิด ก็มาเลือกนะครับว่าจ่ายค่าไฟฟ้าของอะไรครับ นครหลวงหรือภูมิภาคนะครับ อันนี้ผมจะจ่ายให้พ่อนะครับ ก็คือเลือกจ่ายภูมิภาคนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็ใส่หมายเลขบัญชีของผู้ใช้ไฟฟ้านะครับ กับเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็กด Pay Now เลยครับผมนี่นะครับ แล้วเราก็เลือกการวิธีการชำระเงินนะครับ ว่าเราจะชำระแบบไหนนะครับ วันนี้ผมจะชำระผ่าน Lazada Wallet นะครับ ก็จะได้ส่วนลดนะครับ สิบ บาทเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็กดสั่งซื้อทันที ระบบก็จะจัดการให้เราอัตโนมัติครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่นะครับ ระบบจัดการให้เราเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้เราลดภาระค่าใช้จ่าย ค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะครับผม นี่นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ